เรื่องอะไรนะคะ
สำหรับปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ของเราก็คือ The Trainee ครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Friendship
เพราะว่าหนูอะตั้งใจลดน้ำหนักมาก
นะครับก็มีออฟ
ก็แบบจะมี cheat day แค่หนึ่งวันเนาะก็เลยอยากแข่งกินแบบ
ที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วจะมีแก๊งเพื่อนเพื่อนอีก ห้า คนของกันเนี่ยที่เป็นเด็กฝึกงานครับ แล้วเขาก็จะมาฝึกงานที่ production house ที่ออฟทำงานอยู่
อ่
อ่า
อ่าเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นจากตรงนั้น
า
โอ้โหแข่งกินส้มตำปวดท้อง
ใช่
อ่ะของของคุณกันนะครับ
จะได้แข่งกินได้ เรามันลูกอีสาน
ของกันเนี่ยก็เป็นคนที่ <clears throat> เออปีสามที่เราต้องฝึกงานแล้วเราก็
ส้มตำเมื่อก่อนตอนเด็ก
ไม่รู้เลยว่าเราจะไปฝึกที่ไหนเพราะเราอยู่บ้านเราบ้านเราเนี่ยเป็นร้านเออเครื่องปริ้นเอกสารเป็นครอบครัวคนจีนแล้วเราก็
กินไม่เป็น กินได้แค่ส้มตำแบบส้มตำทอดส้มตำไทยพอเข้าวงการ
มีวันหนึ่งเนี่ยเราก็เออไปเหมือนไปตามเพื่อนแล้วเราก็เพื่อน
ตำซั่วปูปลาร้า
เราก็อยู่ดีเราก็โดนเข้าไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทนี้แล้วเราก็ได้ขึ้นมา
เย่กินได้
ซึ่งมันก็ไม่ใช่สายงานที่เราชอบเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ได้เข้าไปแล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนนี้ที่เป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่ต้องฝึกงานให้เรา
คือน้ำลายเลยเมื่อกี้ ประมาณเจ็ดถึงสิบเม็ด อุ้ย หิวอะหนูอยากกินอะหนู cheat day หนูรอ
มันจะเป็นความแบบว่าสนุกจิ้นฟิน
cheat day อยู่นี่จบงานปุ๊บหนูกินเลยทันที
แค่ไหนเอ่ย
ก็ผมว่ามันจะมีความ comedy ครับ
หิวเมื่อกี้กลืนน้ำลาย
แล้วก็มีความ realistic ที่แบบว่าเรื่องมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ในชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
หิวสิ
เออ
ครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านการฝึกงานมาเนาะแล้วก็นึกถึงตอนที่เราฝึกงาน
เออใช่เพราะว่าช่วงนี้กินเผ็ดเยอะก็รู้สึกว่าลำไส้แบบไม่ค่อยดีแต่ว่าแต่ก็ยังอยากกิน
คืออย่างออฟเนี่ยฝึกนิเทศเรียนนิเทศใช่ไหมครับการฝึกงานของก็คือต้องไปฝึก production house อยู่แล้วที่ก็จะไปเจอนู่นเจอนี่คำศัพท์นู้นคำศัพท์นี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะชอบ
ใช่ครับ
แต่ส่วนของน้องกันก็คือยังเป็นนักศึกษาอยู่เช่น
แล้ว
ใช่เป็นนักศึกษา
เคย
อะไรก็เอาเขาไม่ลง
เออ
ได้นะ
เพื่อเพื่อเขาทรงคงความเป็นนักศึกษาความเป็นเด็กอยู่ตลอดสำหรับ
แต่ว่าจริงๆหนูเป็นคนกินชาบูได้ไม่เยอะพวกบุฟเฟ่ต์พอกิน
จริง
พี่ออฟ
ข้าวจริงๆอ่ะ
ได้ยังไงอ่ะ
กินได้ไม่เยอะ
ก็อย่างนั้นเนาะ
แต่ก็จะสู้
นี่ยังไม่ได้แล้วเลยอ่ะ
เออได้
ได้ได้อยู่
ได้
ได้ไหมคะน้องกัน
จริง
ทำไมจะไม่ได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
เออได้สิ
หาหมอเยอะสิหาหมอเยอะ
เออเคล็ดลับหรือ
เออ
trick มีไหมจ้าบอกหน่อย
ค่ะก็
ครับ
เคล็ดลับหรือ
อยากจะ
trick มีไหม
เชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ
ถ้าตอบออกสื่อก็จะบอกว่านอนเยอะๆทาครีมครับ
ดื่มน้ำ
มหากาพย์
ใช่ดื่มน้ำเยอะ
ที วีก็อยากจะให้รอติดตาม
ถ้าไม่ออกสื่อ
ๆหาหมอหาหมอหาหมอไปชงไปฉี่ไส้หนู
กันว่า เมื่อวานเห็นแล้วใครอยู่ทีมใครก็เดี๋ยวมาดูว่าจะดู
เป็นลดความงาน
ใช่
เออแต่ของพี่กันก็คือแบบเดียวกันไหม
อันนี้
trick trick หน่อยลูก
เออใช่เสีย
มีไหม
หรอจริง
เสียใจมากทำไมแบบแต่ละคนคู่จิ้นเขา
เด็กเวอร์วัง
ๆไม่รู้ว่าเราก็พยายามแบบว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับทุกวิทุกทางที่แบบสามารถทำได้เนี้ยแต่เอาจริงๆแล้วกันเป็นคนนิสัยด้วยแหละเป็นคนที่แบบไม่ยอมโตอ่ะพอมันไม่ยอมโตมันก็เลยจะดู
ได้อยู่ด้วยกัน
ดูเด็กตลอดเวลา
เด็กตลอดเวลาอืม ใช่ชอบไปเรียกคนอื่นว่าพี่
ใช่น้อง
ไม่ชอบให้ใครเรียกพี่ครับ
น้องใหม่เข้ามาอายุยี่สิบเอ็ด
น้องใหม่ จี เอ็มเอ็ม ที วี เข้ามาเนี่ยกันเรียกพี่หมดเลย
เออ
แล้วเขาก็จะคิดว่าไอ้การเป็นน้องจริง
อืม
เออเนาะ
เอาได้ได้อยู่
งง
ก็ได้
ได้ได้คือคนเล็กของ
งง
จี เอ็ม เอ็ม ตลอดกาล
ใช
เอ่อตลอดไปผมว่า
อ่ะจริงๆแล้วคือซีรีส์เรื่องนี้นี่คือ plan เป็นยังไงคะเพราะว่าปีนี้เรารอเออซีรีส์ Cooking Crush อยู่
Cooking Crush ใช่ครับสำหรับ Cooking Crush ก็สิ้นปีนี้เนาะ
ครับ ที่ ใช่ครับแล้วก็เออ The Trainee เนี่ยก็เป็นแผนของปีหน้าครับ
อ่าแต่ว่าก็คือ The Trainee ก็คือยังไม่ได้แบบมีแผนที่จะทำอะไรหรือว่ายังไงคะ
ตอนนี้ถ่ายแล้ว
อ๋อได้
ถ่ายแล้ว
ครับ
แล้วด้วย
ถ่ายแล้วด้วย
ถ่ายถ่ายแล้วสองคิวก็น่าจะที่จริงไม่ไม่ห่างกันมากแต่ว่าอยู่ในปีหน้าอะไรเงี้ยครับใช่ก็จะได้เห็น
ปีนี้แบบโตในกองเวอร์ถ่ายตลอดเลย
ไม่ค่อยได้ออกมาเจอ
ใช่ไม่เจอโลกเลยครับเวลาเจออย่างเงี้ยก็จะพูดเยอะนิดนึง
ทุกคน <laughs>
นิดนึงช่วยหน่อย
เออเบบงเบบีก็คิดถึงกันแย่สิขนาดอย่างนี้เออ
จริงๆจริงๆเราเราไม่ได้ออกมาเจอน้องๆเขาเลยครับในปีนี้เราออกอีเวนต์แบบนับนับนับวันได้เลยว่ากี่วันอะไรเงี้ยแต่
อ่ะ
เพื่อ ที่เราจะได้แบบไปต่อข้างหน้าครับ ผมว่าการถ่ายทำก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันการถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยเราจะได้มีหน้าที่จะ
เออ
on บนแบบทีวีอะไรเงี้ยเออ
เออ
แอบถามก่อนเลย
ครับ
วันเกิดที่ผ่านมาของขวัญที่หลัก
หนูยังไม่ได้ให้อะไรเลย
จริงเหรอ
จริงยังไม่ได้ให้อะไรเลย แค่ดูรูปเขาก็โอ้โหอิ่มเปรมแล้ว
เป็นยังไงคะรูปเซ็กซี่ขนาดนั้น
ไม่ต่างจากปีที่แล้วมากแต่ว่าความเซ็กซี่ก็เหมือนเดิมไงว่าเขาต้องแซ่บต้องเผ็ดต้องร้อนอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเขาไปทะเล
อืม
อ่าฮะ
แต่ว่าโอเคใช่ไหมคะดูรูปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคไหม
ก็ดีก็ดีครับเราเห็นทุกปีอยู่แล้ว เราก็ไปกดไลค์ด้วยไงก็แบบเออรูปนี้มันได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่พี่ออฟก็ไปกด เออความเซ็กซี่ของพี่กันให้กี่คะแนนตาเต็มเท่าไหร่ดี
เต็มสิบ
เต็มสิบ
สิบพอปะ
สิบสิบสิบ
สิบสิบสิบปะเออให้แบบเยอะๆเฮ้ยใครเดินตักข้างหลังหรือเปล่านะเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีเต็มตัดภาพทิ้งไปเออ
ครับ
น้องการคือเอ่อรูปที่ลงนี่คือต้องขอแอปพูฟหรืออะไรยังไงไหม
ครับ ไม่ไม่เราเอาที่จริงเราก็เลือกที่เราชอบด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราก็ไปทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงวันเกิดเราด้วยเราก็เลยอยากแบบว่ามีรูปที่เราก็เตรียมชุดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยถ่ายลง
เอาอะไรไปขอ
กดไลค์ไวไหมคะกดไวไหมคะ
กดไหล
ก็
คนไลค์กดเยอะคนคนคนกดไลค์เยอะเหมือนกัน
อืม
ดีครับก็ดี
แต่แต่แต่ว่าพี่กดไวไหมคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าแบบมีกดไปไม่รู้กด
ปาปีกดไวไหม
ประมาณนาทีที่สิบเจ็ดนะครับ
อ่าถึงขั้นจำ
นับเลย
อืมเราเป็นนับนาที
ได้
พูดไปงั้นพูดไปงั้น
เออ เออ
จำไม่ได้หรอก
เออ
แต่แต่รูปเขาก็คือเอวเออหุ่นคือมันโห
เขามาครบอ่ะเขามาครบแล้วชุดเขาก็เตรียมไว้แล้วอ่ะแล้วแบบเอ้ย
มาครบเนาะ เนาะ
กางเกงก็เตรียมไว้แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ดีเลยว่ะ
แล้วของเราล่ะปากปีของเราล่ะของเราล่ะของเราล่ะถ้ามีแบบว่าเออจะ
ครับ
สักหน่อยไหมสัก
หนูเหรอให้หนูไปถอดเหรอโอ้ตาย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 
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ไม่ดี
ไม่แน่ปีหน้าไง
อ่ายังไงล่ะเขา spoil มาแล้ว
เออ
รอดูรอดูไป
ยังไงล่ะ เออ
ไปไปก็ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับ
<laughs>
ไม่ไม่ใช่
กลับ
ไม่ใช่ว่าปีหน้าเพราะของคุณมาเป็นแพ็คนะ
อืม
รอดูแล้วกันครับ
มันจะเสี่ยวเกินไหมอ่ะ
โอ้ยแกอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาคาดหวังไม่เอาไม่เอาไม่เอา
การ
น่าเกลียดกัน กันน่าเกลียดไม่เอา
เออ
น้องการต้องเตรียมชุดให้ไหมคะ
ต้องเตรียมไหม
อะไรนะ
เราต้องเตรียมชุดให้เลยไหม
ที่จริงถ้าสมมติที่ถ้าสมมติขนาดนั้นเขาก็ไม่ต้องใส่ชุดแล้วมั้งเออ
ฮะ
แต่ผมมาเป็นโรคอย่างหนึ่งผมไม่ชอบให้หัวนมออกสื่อ
เออแล้วก็เอาอีโมจิไงอีโมจิแปะ
เอาแปะเอาสิ
แต่ถ้าถ้ามีจริงๆเดี๋ยวจะแปะอีโมครับ
ไม่แต่ของเขาก็ได้อยู่นะตรงนั้นน่ะ
ของเขามันน่ารักไงเขาเน้นน่ารักมันได้ไงหนูไปแห้งอย่างนั้นหนูดูเป็นคนกระหล่องกล่องอ่ะ
ก็ น่ารักเนาะ
เอาต้องฟิตไง
เออมันไม่ได้
เออต้องฟิตซีมีเวลาปีหน้านู่น
มีเวลาอีกตั้ง เอ่อเท่าไหร่นะสามสี่เดือนอะไรนะ
สามเดือน
รอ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 ทุกคนปีหน้าสามสามแล้วผมก็จะทำไม่ได้สักที
เออ ต้องขอทริคหรืออะไรกับเขามันหน่อยไหมอ่ะ
ครับ ขอเงินดีกว่าครับอย่าขอทริคเลย ขออะไรล่ะทริค
ขอเงินไปทำไม
ขอเงินขอเงินไปจ้างเทรนเนอร์ไงครับอ่าฮะ
อ๋อ พี่การ support หน่อยไหมล่ะ
อะไรนะครับ
support หน่อยไหมล่ะ
ที่จริงเขาฟิตเนสบ่อยมากเขาไป
เขาจะขอแล้ว
อ่านี่คือ
เออ
เข้าฟิตเนสบ่อยก็เขาก็จะเห็นว่าไม่แน่รู้ได้ไงว่าผอมๆแบบนี้เขาอาจจะแบบว่า
ความลับแล้วเนี่ย
เนาะ
มีหรือเปล่า
น้องการ spoil หน่อย
เราก็ไม่เคยเห็นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หยุด
เออ
เอออยากเห็นเลยเนี่ย
เออน้องการไม่ spoil นิดนึงเหรอคะ
เนาะ
spoil หน่อยสิ
ขาว
อ๋อ การการพี่อยากพี่พี่อยากรู้พอยไปลึกอีกได้ไหมว่าว่าขาวๆคืออะไรตรงไหนยังไง
มันสว่างไงมันขาว
ใช่
อ่า
ขาวขาวขาว
ผิว
ใช่ใช่ใช่
ผิวผิวผิวขาวผิวเขาดี
ใช
เออ่
ใช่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 
<laughs> เออตลกอ่ะ
แก คนอื่นเขาเบื่อกันหมดแล้วเนี่ยพวกแกสนุกอะไร
คนนี้คือข้างหน้านี่แบบ
อ่ะแอบถามแอบถามถึงแฟชั่นวันนี้นิดนึง
ครับ
อ่าจ้า
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้อ่า
สำหรับวันนี้เหรอครับ
ใช่ไหม
อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เป็นยังไงแฟชั่นคุณวันนี้อ่ะคุณอ๊อฟป่ะ
ครับก็อยากแต่งแบบวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยตัดตัดเองเลย
จริงเหรอคะอันนี้
อืมอือหือ ไม่ใช่แบบไปย่างเย็บจักรเองนะครับไปหาร้านแล้วก็อยากได้อะไรแบบนี้ใช่ใช่ใช่
อ่าเรฟเองอ่าเรฟเอง
เฮ้ยขอโชว์ข้างในหน่อยได้ป่ะข้างในมันสวย
เออ เก่งนะเนี่ย
อันนี้ไม่กล้าไม่กล้าแบบให้คะแนนเองเลยอะน้องกันให้คะแนนนิดนึงสิคะ
เออ ให้คะแนนหน่อย
รอรอรอ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
อ้าวของ
ครับ
ของการล่ะของการ
ของกัน
อ้าวมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
ของกันก็ไม่มีอะไรเลยที่จริงวันนี้เนี่ยเราเราเตรียมมาสองชุด
เน้น อ่าฮะ
ก็เป็นชุดถ่ายรูปที่เอ่อ จี เอ็ม ที วี ลงรูปหนึ่งใช่ครับ แล้วก็เป็นชุดขึ้นอีกชุดหนึ่งที่จริงเราก็เขาเอามาให้สองชุดแหละ เราก็เลยเลือกใส่สองชุดเลยเราจะได้แบบอืมใช่ครับ ประมาณนั้น ใช่อะไรนะครับ เอ่อด้านในปลดไปไม่ได้แล้วครับ เป็นข้างเนื้อแล้วครับ
มันจะแป๊บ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 อย่างเงี้ย ขาวเหมือนกันครับขาวเหมือนกันขาวเหมือนกันคุณพี่จะเอาอะไรอย่างหนู
เออเอออ่ะอ่ะให้ให้ฝากแล้วกันนะผลงาน
โอเค
โอเคครับก็
ซีรีส์ผลงานอะไรของคุณ
ฝากด้วยนะครับสำหรับปีนี้นะครับที่จะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็น Cooking Class อาหารเป็นยังไงครับหมอนะครับ แล้วก็เรื่องของเราสองคนอีกปีหน้านะครับ ก็ Trainee นะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ตรงไหนต่อพี่เต๋อ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสามก่อน
อ้าวแล้วเหรอ อินเสิร์ตถ่ายรูป